ผักหวานป่า สวัสดีครับ อยู่กับผมครัวบ่าวหนุ่มนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราเดินป่าไปเก็บผักหวานป่ามานะครับ ได้มาหนึ่งห่อแล้วก็หนึ่งถุงนะครับ ผมจะมาทำการแกงนะครับ เป็นการแกงแบบบ้านๆเลยนะครับไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะ เป็นแบบ วิถีชีวิตบ้านๆนะครับ การแกงแบบคนสมัยก่อนนะครับ ผักหวานป่าสวยๆเลย เดี๋ยวเทรวมกันเลยนะครับ ผักหวานป่าสดๆจากบนดอยเลยนะครับ ก็ถ้าไปขายก็ น่าจะได้หลายตังค์อยู่นะครับนะเพราะว่าเป็นของป่าแบบ จากป่าบนดอยจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ ยอดแบบ สวยๆเลยครับ แกงก็ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อันนี้เป็น เหมือนเดิมครับผงนัวนะก็มีเกลือนะครับใส่เกลือนะครับแล้วก็ มีปลาร้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหอมแดงนะครับ หอมแดงแล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งแล้วก็พวก กระเทียมนะครับ กระเทียมหัวใหญ่นะ ก็เดี๋ยวแกงอย่างนี้เลย ก็ไม่ต้องล้างนะครับเพราะว่า มาจากป่า ปลอดสารพิษ ได้มาอย่างนี้ก็แกงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาการจุดไฟนะครับเดี๋ยวแกงกันเลยครับไปครับ ระหว่างที่รอให้ถ่านแดงนะครับเดี๋ยวเรามาตำเครื่องกันก่อนนะครับ นี่ผมใช้เป็น กระเทียมหัวใหญ่นะครับ ใส่ไปสองกลีบก็พอนะครับเดี๋ยวใส่ หอมแดง เพิ่มความฉุนความหอมนะครับนี่นะ ก็ ใช้เป็น พริกแห้งนะครับ สักสี่เม็ดนะครับสี่เม็ดห้าเม็ดใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวตำนะครับ โขลกให้แหลกพอหยาบๆนะครับ เพื่อได้อรรถรสในการกินนะ ก็แค่นี้ครับเรียบร้อยเครื่อง เดี๋ยวพวกปลาร้าอะไรนี่ผมเดี๋ยวใส่ตอนในหม้อนะครับ เดี๋ยวตั้งหม้อเลยครับ รอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกแกงนะครับ น้ำเดือดแล้วก็เอาพริกแกงลงเลยนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้า ใส่ไปเลยครับ ใส่เกลือนะครับประมาณนี้นะ ก็ ผงนัวแค่นี้ แล้วก็นี่ครับพระเอก พระเอกของเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวเอาผักหวานป่าลงเลยครับ นี่เลย อืมกลิ่นหอมมากเลยมัน หอมน้ำปลาร้าหอมผัก ให้ผมแกงแบบไม่ได้ใส่หมูไม่ได้ใส่เนื้อไม่ได้ใส่อะไรนะนี่ แกงผักหวานป่าแบบอย่างเดียวเลย ก็คนสมัยก่อนก็แกงแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใส่หมูไม่ได้ใส่อะไรนะครับอยู่ในป่านะ เดี๋ยวลองชิมรสชาติดู กลิ่นหอม ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะมันความหอมความความหอมความหวานของมันเนี่ย มันอร่อย แกงแค่นี้นะครับไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะ สุดยอดเลยอ่ะความอร่อยนะ เดี๋ยวให้มัน สลดอีกนิดนึงนะ ก็ให้มัน แกงพอลวกให้มันแบบ ไม่ต้องแกงแบบว่าให้สุกเยอะนะมันจะเละนะครับ ก็แกงพอให้มันเป็นหมาดๆอ่ะ มานะอร่อย น่าจะได้ที่แล้วนะดูดิ สุดยอด ผักหวานป่าสดสด กลิ่นนี่ผมอยากให้ถ้ามี ทะลุกล้องได้นะผมจะให้มีกลิ่นออกด้วยนะ <laughs> มันหอมมากเลยแล้วก็รสชาติหวาน หวานแบบหวานธรรมชาติอ่ะบอกไม่ถูก เดี๋ยว จัดใส่ถ้วยนะครับเดี๋ยวกินเลยครับ ว้าว ยอด ความหอมความอร่อยนะครับ เดี๋ยวเพื่ออรรถรสในการกินนะครับผมจะ ใส่ในนี่นะ ไม้ไผ่นะครับ เป็นถ้วยไม้ไผ่นะ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะครับ หวานปลานะครับ ยอด สุดยอดความหอมความอร่อย เทน้ำเลย มันจะเป็นมีนะครับกาบพริกนะ กาบพริกให้มันดูเป็นแบบว่าธรรมชาตินะครับ สุดยอดเมนูเด็ดนำเสนอนะครับ แกงผักหวานป่า อร่อยสุดๆนะครับ ยอด <coughs> กินกับข้าวเหนียวนะครับ ตัวนี้ก็ เวลาก็เย็นๆนะครับตัวนี้นะ สี่โมงเย็นแล้วครับสี่โมงเย็นกว่าแล้ว นี่เป็นอาหารเย็นนะครับนี่นะ สุดยอด แกงหวานป่า อืม อร่อย ผักหวานป่าอย่างเดียว ไม่มีหมูไม่มี ไข่มดแดงก็ไม่ได้ใส่นะ น้ำมันสุดยอดเลย นี่ครับ สุดยอด มันหอม มันหอมมีความกรอบ ว่าเราไม่ได้แกงนานนะ เราแกงให้มันพอสะดุ้งลวกนะ สดน้ำ เนี่ย เอาคำใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย แกงผักหวานป่า ผักหวานป่าเนี่ย มันเป็นยานะครับ อย่างช่วงหน้าแล้งอ่ะ ผักหวานป่านั้นก็จะออก คนก็จะเก็บมากินนะครับเป็นพืชตามฤดูกาลนะ มันจะเป็นยาในตัว ว่าหน้าร้อน เรื่องมันจะเป็นรสเย็นหน่อย รสเย็นรสหวาน ทำให้คนไม่ค่อยป่วยนะครับ <coughs> ต่อไปก็จะเป็น ดอกก้านนะครับ ดอกก้านดอกอีลอกดอกกระเจียวนะจะออก ว่าฤดูไหนก็ ฤดูนั้นนะครับ มันจะเป็นยารักษามันในตัวเลยนะ กินผักตามฤดูกาล ผักผลไม้ นี่เป็นหอมหอมแดงนะ มากินแก้มนี่ก็อร่อย ความฉุนของมัน ทำให้ยิ่งอร่อยขึ้น นี่เลย อืมทีละหัวเลยครับ ความฉุนของกระเทียม มันเข้ากันกับผักหวาน สดน้ำ เดี๋ยวกินคำใหญ่ๆแล้วครับ สุดยอด ใส่พริกก็ เผ็ดกำลังดีครับ อย่างคนสมัยก่อนนะครับ ไปไร่ไปสวนเนี่ยเราก็จะเดิน เดินไปตามทางนะครับ ก็แวะตาม ป่านิดนึงนะครับก็วนขึ้นไปเก็บผักหวาน แล้วก็ไปถึงที่กระต๊อบที่อยู่ในสวนนะครับก็แกงกินนะครับเที่ยงพอดีนะครับ เพราะว่าระยะทางไปสวนก็ ค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันนะครับ ออกแต่เช้าๆครับ ก็ไปแกงนู่นกินตอนเที่ยงตอนเช้าก็ห่อไปแต่ข้าวนะครับก็กับข้าวไปหากินในป่านะ เพียงแต่ว่าเราต้องเอาเครื่องปรุงไป พวกปลาร้า เกลืออะไรพวกนี้พริก มีแค่สามอย่างครับ ปลาร้าเกลือพริก แล้วก็มีหอมหอมขาว อยู่ได้เลย ปรุงอาหารแกงได้ทุกอย่างครับของป่านะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะครับแค่นี้ มันอร่อย คำใหญ่ๆเลยครับ สุดยอดจริง น้ำมันหวาน ความหวานของผัก มันเข้ากับปลาร้ากับเกลือกับพริก ยอด นี่นะเอาคำใหญ่ๆ อืม อร่อยนัว กินแก้มกับ หอมแดงนะครับ เข้ากัน นี่กินข้าวเยอะมากเลย อร่อย คำใหญ่ๆโตๆเลยนะครับ สุดยอด อืม ผักได้ไหมครับแกงเลยครับ ได้ความหอม หมดแล้ว น่าจะเก็บมาเยอะนะฮะ กินยังไม่จุใจเลย ใส่ถุงมันก็จะอยู่ใหญ่แล้วมาแกงแล้วก็มันจะหดนะครับ ก็ได้เนี่ยใส่กระบอกไม้ไผ่เนี่ยถ้วยไม้ไผ่ ได้ประมาณนี้นะครับ นี่กินแบบเละเทะมากเลยนะวันนี้นะ หกเลือดราดเต็มหมดเลย ก็ไม่สุภาพขออภัยด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ กินแกงผักหวานป่านะ แกงแบบบ้านๆ ปรุงน้อยๆ ไม่ได้ใส่หมูไม่ได้ใส่ผักไม่ได้ใส่เนื้อนะ ผักหวานป่าอย่างเดียว ผักหวานป่าอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว คลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ จะไปกินอะไรไปทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ่าวหนุ่มนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ